สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับช่องครอบครัวตัว อ. บ้านนาจานจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีแกะหอย หอยแครงหอยคางนะคะ ใส่กระช้อนสองก้านนะคะ นี่นะคะ เอาก้านหนึ่งใส่แบบนี้ แล้วก็เอาก้านหนึ่งใส่นี่นะคะ นี่นะคะ แกะแบบง่าย นี่ นำเอาไปใส่ได้นะคะ นี่นะคะ บ่ต้องไปแกะจนเล็บ จนเจ็บเล็บนะคะ นี่นะคะ แล้วก็งัด ง่ายดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครอบครัวตัว อ. บ้านนาจาน เพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ